มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันพฤหัสที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานมาตัวรอง แปด นะครับ มาตัวรอง แปด สำหรับฮานอย วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งออกผลนะครับ เมื่อวานออก ห้าแปดเจ็ดสามหก ครับ ห้าแปดเจ็ดสามหก วันนี้เด่นสุดฮานอย วี ไอ พี ที่จับได้คือ ห้า ครับ ห้าเก้าเก้าห้า นี่สวยนะครับ ถ้าถูกใจเลขจัดนะครับ ไม่ถูกใจผ่านครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสามห้า สามสิบห้า ดีกรีครับ ศูนย์ห้าสามห้า หกห้า ครับ ศูนย์ห้าสามห้าหกห้า ศูนย์เก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า มัดสามเข้าไปครับ มัดสามเข้าไป สามศูนย์ห้า สามสามห้า สามห้าห้า สามหกห้า สามศูนย์เก้า สามห้าเก้า สามเจ็ดเก้า สำหรับฮานอย วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่ง รู้ผลนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ถ้ามีโฆษณาครับ ถ้ากรณีมีครับ อย่ากดข้ามนะครับ สวัสดีครับผม